วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์กันสูตร โอเคนะ อันนี้เป็น ชื่อสูตรว่าสูตรโรตี ก็สูตรน่าจะชื่อซ้ำกับ ใครหลายๆคนนั่นแหละ รู้อยู่นะ นี่ ยืดมาก นะคะ แต่ว่า ไอ้วิธีทำเนี่ยคิดเอง เนื้อมันจะแบบแน่นมากนะ นี่เห็นไหม เนียนด้วยเงาด้วย นี่ไม่ได้ทา oil ด้วยนะ ไม่ได้ใส่ oil แล้วก็ไม่ได้ทา oil เดี๋ยวสูตรนี้อาจจะทำให้มันแข็งๆ แล้วก็ จะส่ง พัสดุไปหาพี่ฝ้ายแล้วก็จะแจกด้วย โอเค นะมันมีสไลม์ติดมือ ก็เลยเอามาผสมอันนี้เลย นะคะ นี่ เนื้อยืดแพ สูตรนี้ดีมาก เนื้อมันจะแน่นแบบแน่นมาก นี่เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ โอเค อันนี้ชื่อสูตรว่าสูตรโรตี นะ ว้าว ถามว่าทำไมชื่อสูตรว่าโรตี เพราะว่าเคยทำสไลม์สูตรนี้ แล้วพี่เอาไปเล่น แล้วก็ไปทำเป็นโรตีเลย ก็เลยตั้งชื่อสูตรว่าโรตี เพราะว่าเนื้อมันจะค่อนข้างแข็ง ค่อนข้างแข็ง พอสมควรก็เนื้อดี โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ Subscribe บ๊ายบาย